เตือนกติกาอีกครั้งหนึ่งครับ28กับ27ครับ170กับ172ประสบการณ์อยู่ที่ยอดแสนชัยบาบาครับ
น่ารบกวนนะครับโอ้โหแข้งขวาครับ
โอ้โหเตะ เอาครับเตะแล้วต้องพับเลย
โอ้โหหมัดฮุกซ้ายครับลูก
โอ้
เริ่มมาแล้วครับยอดแสนชัย
ย
กรรมการแยกทันทีครับที่นี่
ต่อยกันเขาเอาอีกแล้ว
แม่พยายามจะถีบ เริ่มจะเดินเลยครับยอดแสนชัยโอ้โหต่อยซ้ายลำตัวครับ
โอ้ยเอาครับสวยครับลูกนี้ครับตัด
เอ้าคืนเลย
คืนเหมือนกันครับ เตะแบบเก็บเสียงเลยครับแม่มีตัดซ้าย เริ่มจะเดินเร็วขึ้นครับยอดแสนชัย
เดินขู่เลยครับหลังจากที่โดนหมัดเจอจลัดจริงๆครับ นั่นแหละครับสาดเข้าไป ก้านคอครับ ประกบติดวงในเลยครับทางด้านยอดแสนชัยครับ พอโดนไปนี่ก็เริ่มมีจักรจี้เหมือนกัน แหม่หมัดฮุกซ้ายครับแล้วก็แทงด้วยเข่าขวา
โอ้ยเพล
แม่แต่เก็บอาการดีเหลือเกินครับยอดแสนชัยครับหลังจากโดนไปชุดใหญ่โอ้โห
โอ้ยเอาสับเป้งเข้าไปแตกไหมอยากใส่ไปใส่ไป
เอาละครับเริ่มจะออกแข้งซ้ายแล้วครับแข้งซ้ายหน้าของยอดแสนชัยครับ
ไม่ผิดกติกานะครับสับมือแล้วไม่
แม่หมัดซ้ายนำดีจริงๆครับมาบาคากี้เจอแข้งขวาของยอดแสนชัยเข้าไปอีก
โอ้โหวัน มีพลิกล็อก นี่คือ มนต์เสน่ห์ของช่อง8โอ้ยหักศอกครับแม่ โดน
ก้าวแล้วเสียบครับลูกนี้ครับลูกเก่งเลยครับยอดแสนชัย ทำแล้วมันเข้าตาดีเหลือเกิน
โอ้โหโดนท้องมา
จิ้มลำตัวนะครับ
เสียวเหมือนกันครับโอ้ยดักศอกครับเป้งเข้าไปหน้าผากครับ
ยังไม่แตกครับ
ยังแม่ครับยอดแสนชัยเหลือบตามองหน้าผากบาพักครับว่ามีเลือดไหม
โอ้โห
ตัดซ้ายทีหนึ่ง
แม่สายลำตัวลูกนี้โดนไปเหมือนกันครับหยุดเหมือนกันครับบาบาคากี้
จับฟาดไม่ล้มครับ งาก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 แม่ยังไม่ถนัดทนีครับ จังหวะยกกวาดเกี่ยวครับ ลงอย่างนี้มันหมดพลังครับคุณมารุตแล้วดูตัดรัวลำตัวครับ แม่ถ้าไม่ใช่ยอดแสนชัยนี่ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ เผลอไม่ได้ครับบาบักดูครับต่อยครับโอ้โหหมัดนี้เต็มเต็ม
แม่มาตัดลำตัวครับนี่ถือว่าเป็นลูกเก่งของบาบา
จังหวะยกกวาดเกี่ยวครับ ลงอย่างนี้มันหมดพลังครับคุณมารุตแล้วดูตัดรัวลำตัวครับ แม่ถ้าไม่ใช่ยอดแสนชัยนี่ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ เผลอไม่ได้ครับบาบักดูครับต่อยครับโอ้โหหมัดนี้เต็มเต็ม
แม่มาตัดลำตัวครับนี่ถือว่าเป็นลูกเก่งของบาบา
29-28 ครับ And your winner by unanimous decision, Red Corner ยอดแสนชัย เสียดาหมูปลาร้าราชดำเนินครับผม โอ้แต่จริงๆแล้ว